อาเรวัชสมัยเป็นหัวหน้าผู้กำกับโจ้ติดสาวดาราไม่ทำงานทำการแต่เขาเส้นดีคุณอาเรวัชหรือพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนั้นได้มีการพูดคุยถึงกรณีการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้หรือพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลที่เกิดขึ้นในเรือนจำกลางบางขวางโดยข้อมูลเบื้องต้นนั้นมีการเปิดเผยว่าเป็นการจบชีวิตตัวเองในเรือนจำอย่างไรก็ตามนั้นครอบครัวของอดีตผู้กำกับโจ้ก็ได้ให้ข้อมูลที่สำคัญว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาอาจถูกทำร้ายร่างกายในเรือนจำก่อนที่จะเสียชีวิตซึ่งทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหตุการณ์นี้เป็นการฆ่าตัวตายหรือการฆาตกรรมกันแน่ซึ่งรายการดังนะครับได้เชิญพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและอดีตผู้บังคับบัญชาของพันตำรวจเอกธิติสรรค์มาร่วมพูดคุยถึงความสัมพันธ์ในการทำงานระหว่างกันโดยพลตำรวจโทเรวัชนั้นเล่าว่าในช่วงแรกอดีตผู้กำกับโจ้นั้นมีศักยภาพที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานเติบโตในสายหน้าที่การทำงานอย่างรวดเร็วด้วยความสามารถด้านภาษาและทักษะการทำงานที่ดีเยี่ยมอย่างไรก็ตามพลตำรวจโทเรวัชนั้นเปิดเผยอีกว่าอดีตผู้กำกับโจ้เคยมีปัญหาเรื่องของการทำงานเมื่อเขาเริ่มคบหากับนักแสดงหญิงชื่อดังส่งผลให้ไม่ทุ่มเทในหน้าที่การงานและถูกโยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่สปกตรซึ่งเป็นการลงโทษที่ให้ไปนั่งประจำการเฉยๆเนื่องจากความไม่รับผิดชอบในหน้าที่การงานทั้งนี้พลตำรวจโทเรวัชนั้นยังเปิดเผยต่ออีกว่าอดีตผู้กำกับโจ้นั้นเป็นผู้ที่มีเส้นสายดีและมีทรัพย์สินมากมายถึงระดับพันล้านบาททำให้มีการสนับสนุนจากผู้ใหญ่บางคนในองค์กรเพื่อให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแม้จะมีปัญหาด้านพฤติกรรมในการทำงานก็ตามซึ่งท่านเรวัชนั้นยังกล่าวต่ออีกว่าโจเนี่ยเส้นดีเขารวยไงเป็นพันล้านเลยแหละพอโดนย้ายมาก็มีรองผบตรเรียกไปนั่งหน้าห้องพอถึงเวลาปุ๊บที่มีการเลื่อนตำแหน่งก็มีตั๋วมาบอกว่าให้โจนั้นขึ้นเป็นรองผู้กำกับหน่อยผมก็มองว่าไอ้คนที่ทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนั้นไล่ยิงกับแก๊งค้ายาบ้าโจเนี่ยอาวุโสก็น้อยแล้วงานก็ไม่สนใจทำผมก็ไม่ให้เขาขึ้นผมบอกว่าให้ไม่ได้ถ้าให้แล้วเสียการปกครองพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรกล่าวในบางช่วงบางตอนของรายการ